ในวิดีโอที่แล้วเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของ helping verbs ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ เราจะมาเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ helping verbs นะคะ โอเค let's begin. Helping verbs นั้นมีสองอย่างนะคะ คือ auxiliary verbs กับ modal verbs ค่ะ Auxiliary verbs สร้าง tense แล้วก็ negative นะคะ เป็น helping verbs ที่เราจะเห็นบ่อยที่สุดเลย มันก็จะมี be, do กับ have นะคะ Be ก็มีประกอบด้วย am, is, are, was, were อย่างเช่น He is singing เขาร้องเพลงอยู่ค่ะ Do do, does, did. Did they release a new song last month? เขาได้ปล่อยเพลงใหม่เดือนที่แล้วหรือเปล่า Have มาด้วย has กับ had นะคะ They had just written a new song. เขาเพิ่งเขียนเพลงใหม่เองค่ะ Helping verbs อีก type หนึ่งคือ modal verbs นะคะ ซึ่งจะเพิ่มความหมายให้กับ main verb ของเราค่ะ โดยอาจจะเป็น possibility ความเป็นไปได้ ability ความสามารถ permission อนุญาต obligation ภาระผูกพันค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วย ability กันก่อนนะคะ ที่ใช้เป็น can กับ could. He can play the violin. เขาสามารถเล่น violin ได้ Possibility เป็นความเป็นไปได้ค่ะ ที่จะใช้ may กับ might. They might have a world tour. เขาอาจจะมี world tour ก็ได้นะคะ Obligation คือภาระผูกพันนะคะ ที่ต้องใช้ must กับ ought to. They must pass the audition. เขาต้องผ่าน audition ค่ะ Modal verbs ต่อไปคือ suggestions ก็คือการข้อเสนอแนะนะคะ โดยใช้ should. He should warm up his voice before singing. เขาควรต้อง warm up เสียงก่อนร้องเพลง Conditionals, requests and habits นะคะ เราต้องใช้ would. If I were a musician, I would play the piano. ถ้าเราเป็นนักดนตรี เราก็คงต้องเล่นเปียโนนั่นแหละค่ะ สุดท้ายนะคะคือข้อเสนอแนะค่ะ แต่ว่าเป็นการที่วางแผนด้วยนะคะ โดยใช้ shall เวลาเราชวนคนไปที่ไหนค่ะ อย่างเช่น Shall we go see the concert together? เราไปดูคอนเสิร์ตเขาด้วยกันดีไหม Okay, that's all for today. ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ helping verbs ได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถที่จะถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่วยไลค์กับ subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย